มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วพี่ฟ้าตอบว่าไง ตรงนี้นะคะ น้องสเตฟานซึ่งเป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังนี้ก่อนที่ผอ.จะมาซื้อก็คือคุณพ่อก็คือคุณโรเบิร์ตที่ผอ.พูดถึงบ่อยๆนะคะหน้าก็จะเหมือนคุณพ่อแล้วก็สำคัญเนี่ยผอ.สัมผัสตัวเขาแล้วผอ.ขนลุก เหมือนเป็นตัวแทนของคุณโรเบิร์ตแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผอ.ยังไม่ได้เล่าให้สเตฟานฟังอดีตเนี่ยสมัยตอนที่เจ้าประคุณสมเด็จมีชีวิตอยู่ผู้เขียนภาพเป็นช่างภาพเยอรมันเราก็เลยมานั่งคิดไปคิดมาว่าหรือว่าคุณโรเบิร์ตคุณพ่อของของสเตฟานน้องสเตฟานเนี่ยกลับชาติมาเกิดในชาตินี้พอเขาได้เสียชีวิตเขาก็จะเรียกสิ่งของของเขามาอยู่ในในที่ที่เคยอยู่มาดูนี่ค่ะมาดูข้างใน
ครับ
เพราะเราไม่ได้มาหลายปีเออสองปีเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะคะ
ขออนุญาตครับ
อ่าเนี่ยค่ะภาพเหล่านี้ภาพเขียนเหล่านี้คือช่างภาพเยอรมันเขาชอบเขียนตามประวัติสมัยที่เจ้าพระคุณสมเด็จมีชีวิตอยู่เห็นไหมตรงนี้เคยเป็นสระน้ำของใครเอ่ยใครเคยเล่นน้ำตรงนี้
พ่อผมคุณพ่อผมครับ
ตอนนี้ตรงนี้ผอมาทำคุณก็ต้องขออนุญาตว่าต้องผมเพื่อทำนี้วันนี้นะคะทางน้องสเตฟานอ่ะคุณแม่เองเนี่ยซึ่งคุณจิตนาได้โทรไลน์มาหาผอตอนเช้าว่ามายงชิดกำลังน่าทานเลยผอก็บอกมีเท่าไหร่เหมาหมดเลยวันนี้จะไปวัดอินจะเอาไปทำบุญที่วัดอินที่น้องสเตฟานอยู่ก็คือตอนนี้ไปช่วยคุณแม่ทำสวน
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่า แล้วก็ก็เลยได้คุยก็ตอนแรกว่าจะไปรับเองก็เลยบอกว่าเขาชอบแสดงว่าเลี้ยงหมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเขาได้กินเขาได้กิน
ผมผมรักหมา
เออเขาได้กินก็ไปดมใหญ่เลย
ผมเมตตา
อ่าเหมือนเลยกับคุณแม่ก็ดมใหญ่เลยดมใหญ่เลยแล้วก็คุณแม่ก็เป็นคนที่มีความเมตตาชอบแบบอ่าพี่ฟ้าก็เก็บหมาเก็บแมวมาเลี้ยงเยอะแยะเลยเนี่ยเราดูว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วทำไมถึงต้องเรียกสิ่งของเหล่านี้แล้วทำไมบ้านคนอื่นมาอยู่ไม่ได้ถูกไหม
ใช่
ล้างเกือบสิบปีนะใช่ไหมที่ว่าคนอื่นเข้าอยู่ไม่ได้
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะเนี่ยช่างภาพเยอรมันเป็นคนเขียนก็เราอาจจะมีข้อผูกพันเกี่ยวโยงเนี่ยตอนนี้นะคะตามที่ผอ.เล่าให้ทุกคนฟังว่าคุณโรเบิร์ตอะเป็นช่างอาจจะเป็นช่างภาพในอดีตชาติเขาถึงได้ได้ทำสิ่งที่เรียกว่าที่คนอาจจะไม่เชื่อแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นยังมีอีกเยอะไปทางนี้ไปดูพ่ออยู่ตรงไหนเดี๋ยวพาไปชมคฤหาสน์
สวยมากเลยครับ
สวยมาก
สวยมากครับ
ทำใหม่หมดเลย เนี่ยทำใหม่หมดเลยนะ
ครับ
อันนี้อาจจะจำบ้านตัวเองไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แพนด้าแพนด้าก็ไม่ห่วงเลยแสดงว่าเขาจับจับสัมผัสได้ แล้วลองดู แล้วคุณพ่อหนูก็อยู่ในนี้
ครับ โอ้พันครับ
นั่นแหละ แล้วก็จะให้เขาทานอาหารทุกวัน เนี่ย ก็เช้ามาก็จับเอาลูกไปใส่เอาเอาเอาไปใส่ บาตรด้วยทุกเช้าอะค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเล่าไหนๆเขาก็มาแล้ว คือสมัยก่อนเนี่ยที่ผอมาอยู่แรกๆอ่ะแล้วก็สิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คืออยู่ใกล้เราตลอด แต่มองไม่เห็นว่าคืออะไรจนสุดท้ายก็ได้ได้ทราบจากการที่ไปสอบถามแถวเนี้ยว่า มีใครเสียชีวิตที่นี่หรือไม่จนเขาบอกว่า เจ้าของบ้านเจ้าของคฤหาสน์ ทีนี้คุณพ่อเห็นบอกว่านอนเสียชีวิตตรงนี้ใช่ไหมข้างล่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างล่างนี้แล้วก็ผอ.เกิดจากนิมิตภาพอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ถามชื่อคนแถวนี้ว่าเขาชื่ออะไร จนไปค้นข้อมูลแล้วก็ได้ชื่อก็ไปแอด ใน inbox ข้อความแป๊บเดียวก็โทรกลับมา กับน้องน้องบอกว่า อ่า ติดต่อผมได้อย่างไรเพจของหนูเป็นเพจปิดกั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออแต่ตอนนี้เขาเข้ามาคนละ หล่อมากเลยนะตอนนี้หล่อจนเราจำไม่ได้พี่บางจำได้ไหมตอนนั้นเข้ามาน้องก็จะอ้วนๆเนาะ
อืม ครับใช่ครับ
ตอนนั้นมาอ้วนแล้วตอนโอ้ตอนนั้นพี่บางยังไม่มา ตอนนั้นสมัยนั้นมาน้องอ้วนมากแต่ตอนนี้ดูดีมากดูดีอีกแบบหนึ่ง
ครับ
นะแล้วก็สำคัญว่า ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ทุกอย่างถูกลิขิตไว้หมดแล้วคนเราเนี่ย ที่มาพบมาเจอกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ ผอ.ก็ ไม่รู้นึกยังไงก็พอคุณจินตนาคุณแม่ของน้องก็ชอบอยู่สวนก็ชอบจับเอาหมาแมวมาเลี้ยง
ขอบคุณผอฟ้าด้วยนะครับ
เออเห็นคุณแม่บอกไม่ค่อยสบายเลยช่วงนี้
ใช่ครับ
เออเห็นบอกไม่ค่อยสบายเราก็เลยสำคัญว่าเลยบอกว่างั้น เอามาเลยวันนี้ได้ไปทำบุญด้วยนะคะก็เลย ได้ให้น้องมาส่งก็ได้เล่าเรื่องราวว่าที่ผอ.เล่าว่า ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญพอเราศึกษาเรื่องประวัติภาพนี้ ชาวช่างภาพเยอรมันเป็นคนเขียนเขียนภาพ แล้วก็ คุณพ่อเป็นคนเยอรมันเนี่ย
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ผ่านมาเหมือนเรามานั่งทบทวนว่าเหมือนที่คำทำนายที่เจ้าพระคุณสมเด็จได้ทำนายทายทักเอาไว้ว่า คือถึงเวลานะ ตามคำทำนายที่สิก้นกุฏิปู่ย่าตาทวดได้เขียนเอาไว้ว่า เมื่อถึงเวลาต่างคนต่างต้องทำทำหน้าที่ของตัวเอง ถึงเวลาพระแท้จะพบเจ้าของและถึงระยะเวลานั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้เราเนี่ยมาพบมาเจอและทำต่างคนมาต่างทำหน้าที่ แล้วทำไมหีบพระสมเด็จถึงต้องมาเปิดเผยเอาในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เยอะที่สุด เพราะทุกอย่างถูกลิขิตไว้หมดแล้ว นี่คือสิ่งสำคัญที่อยากให้ทุกคนเรียนรู้แม้กระทั่งน้องสเตฟานคุณพ่อเขาเจ้าของคฤหาสน์เดิมหลังนี้ มันก็เกิดเหตุการณ์ว่าทำไมผอ.ฟ้าต้องมาหาบ้าน ในสมัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะผอ.ต้องเปิดหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมันเป็นเรื่องราวที่เป็นสะพานบุญให้โยงถึง แล้วก็ ตามที่ผอ.ได้บอกแล้วว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นยังมีอีกเยอะ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดทุกคนคิดดีทำดีสิ่งดีๆจะตอบแทนทุกคน เมื่อชีวิตของเราทุกคนเกิดมาแล้วทุกชีวิตชีวิตที่มีลมหายใจอยู่ทำให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะถ้าเป็นวันพรุ่งนี้มันก็คือวันนี้เมื่อเราตื่นขึ้นมาเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคนมันจะเวียนว่ายตายเกิด ชีวิตมนุษย์เราเวียนว่ายตายเกิด แล้วพอถ้าเราสะสมบุญเนี่ยหรือถ้าเราไม่ทิ้งบุญบุญก็ไม่ทิ้งเรา ในที่สุดเมื่อเราไม่ทิ้งบุญบุญไม่ทิ้งเรา เมื่อเราหมดลมหายใจหมดอายุไขไปนั้น เราก็ต้องไปอยู่ในภพภูมิที่ดีไม่ต้องไป ใช้เวรใช้กรรมนะผอ.ถึงสอนให้ทุกคนเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษแม้กระทั่งวันนี้พอได้คุยกับคุณจินตนาเห็นเห็นมายงชิดแล้วตัวเองชอบมากบอกโอ้ยเอาไปทำบุญด้วยเลยก็เลยวันนี้เหมามาหมดเลยแต่จริงๆเธอบอกว่าตอนนี้บนสวนยังมีอีกเยอะเหรอฮะ
ครับผม ใช่ครับ
ถ้าเก็บรอบนี้ได้ก็เอามาให้อีกรอบหนึ่งเพราะผอ.ต้องไปอีกวัดหนึ่งพรุ่งนี้ วันนี้วัดหนึ่งวันนี้จะไปวัดอินทวิหารหรือวัดบางขุนพรหม ทีนี้พรุ่งนี้วัดอะไรนะพี่บัง
วัดบ้านเกาะครับ
เอออีกวัดหนึ่งพรุ่งนี้ก็ไปเป็นประธานไม่ฉะนั้นที่หนูจะไปเก็บวันนี้ผอ.
ครับผม
ก็ขอเหมามาอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ
ครับผม
อันนี้ค่ะลูกชายของคุณโรเบิร์ตไมเยอร์ อยากถามนิดนึงในวันที่ผอ.
ครับผม
add ไปหา พี่ฟ้า add ไปหาเรารู้สึกอย่างไรวันนั้น
ก็รู้สึกตกใจอยู่ครับ ก็ไม่รู้ว่ามีใคร add มา ตอนแรกผมก็ดูว่า ผมว่า ผมไม่รู้ว่าใคร add มา
เราก็เห็นบอก
ผมก็เลยตอบรับ
แต่เห็นบอกว่าเพจเป็นยังไงนะหนูปิดกั้นไว้ใช่ไหมปกติ
ใช่ครับตอนแรกผมปิดไว้ไม่ให้คนอื่น add
อ่า
แล้วพี่ฟ้าก็ยังเจอผมได้
<laughs> มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วพี่ฟ้าตอบว่าไง พี่ฟ้าตอบว่าคงไม่ใช่พี่ฟ้าแล้วแหละ
<laughs> ใช่ครับ
คงจะเป็นสื่อจากพ่อละ
ใช่ครับ
ถึงทำให้หาเขาเจอทั้งที่เป็นเพจที่ปิดกั้นแล้วโทษทีนะเขาไม่ได้ใช้โปรไฟล์เขาด้วยนะ
ใช่ครับ
ถูกไหมหนูใช้โปรไฟล์คู่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
กับเพื่อนอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นรูปอีกคนหนึ่ง
เออเป็นรูปอีกคน
เพื่อนผม
เออ
ใช่ครับ
แล้วทำไมอ่ะขนลุกพูดไปแล้วทำไมผอถึงหาเขาเจอแต่ผอให้เจ้าหน้าที่หานะหาเป็นสองอาทิตย์ก็หาหนูไม่เจอ
ครับ
จนในที่สุดเนี่ยเขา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 จับสัมผัสได้จนในที่สุดผอกดติ้งเดียวเขาเด้งขึ้นมาแล้วเขาก็ตกใจรีบโทรมาก็เลยได้ภาพอันนี้ภาพอันนี้ผอเกิดจากการนิมิตแล้วก็กดหาเขาแล้วเขาเป็นคนส่งรูปพ่อมาให้นี่คือเรื่องราวความจริงที่ผอจะเล่าสั้นๆว่า วิญญาณมีจริงเมื่อเขายังไม่หมดอายุไขเขาเลยยังต้องอยู่แล้วเขาต้องการบุญที่เราส่งให้ทุกวัน ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผอให้เจ้าหน้าที่ เอารูปของคุณโรเบิร์ตไปใส่บาตรด้วยทุกวันเพราะก็นับถือศาสนาคริสต์แต่ว่าไม่ว่าศาสนาไหนๆก็ต้องการบุญต้องการให้เราเนี่ยส่งบุญส่งอาหารให้เขากินมิฉะนั้นเนี่ยยิ่งเป็นศาสนาคริสต์เขาก็สามารถอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเขาอยู่ได้แต่ถ้าศาสนาพุทธดวงวิญญาณอาจจะเข้ามาไม่ถึงและเราก็เลยต้องทำบุญส่งส่งทั้งพุทธทั้งทุกศาสนาที่อยู่ในประเทศเรา ที่ดวงวิญญาณที่เร่ร่อนอีกมากมายมิฉะนั้นนี่คือเรื่องจริงที่อยากให้ทุกคนได้รู้จักคำว่า วิญญาณมีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงบาปบุญคุณโทษมีจริงในสิ่งที่เราทำผิดพลาดที่ผ่านมาไม่เป็นไรแต่เอาที่ปัจจุบันเราเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผอ.สอนไปทุกคนและทุกชีวิตที่มาอยู่ใกล้ตัวผอ.ฟ้าบอกว่าเขาไม่ได้มองที่อดีตที่ผ่านมาแต่เขามองปัจจุบันที่คุณจะต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดคือวันนี้คุณต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะถ้ามันจะเป็นพรุ่งนี้มันก็คือวันนี้แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุด สิ่งเหล่านี้พิสูจน์ได้ด้วยตัวเราเองถ้าเราลองปฏิบัติเริ่มต้นในสิ่งที่ให้ทานให้บุญหรือเติมบุญหรือสะสมบุญบุญไม่ทิ้งเราแน่นอนถ้าเราไม่ทิ้งบุญวันนี้ก็ให้รู้จักน้องสเตฟานเบื้องต้นว่า เขาชอบความสงบคุณแม่ก็ชอบความสงบก็ไป ทำสวนอะไรบ้างนะ มีสวนมะปรางและอะไรอีก
มะยงชิดแล้วก็ทุเรียนครับ
เออมะยงชิดทุเรียนอ่ะ ก็กี่ไร่นะฮะ
สิบแปดไร่ครับ
สิบแปดไร่แล้วตอนนี้จากที่เคยดูแล เอ่อหอพักใช่ไหม
ห้องเช่าใช่ครับ
ห้องเช่าเราก็เลยเอ่อตอนนี้ไปอยู่สวนกับคุณแม่ก็เลยไม่ได้ดูแล
ครับ
ก็เลยคุณแม่ก็เลยบอกว่าให้พี่ฟ้าช่วยดูแล หรือช่วยซื้อ <laughs> ช่วยดูแลให้หน่อยเพราะว่าเหมือนกับเป็นข้อผูกพันกับคุณโรเบิร์ตอีกหนูเชื่อไหม ว่าเขาหวงของเขาตรงนั้น
ใช่ครับพ่อเป็นคนหวงของมากเลยครับผมเชื่อครับ
อืม
<laughs> เขาเป็นพ่อหวงของมากครับใครไปแตะต้องของพ่อไม่ได้
เนี่ยเขาถึงได้เป็นข้อผูกพันดึงให้แม่เขาต้องโทรหาผออีก นั่นนี่ก็เลยเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังนะก็เดี๋ยวพี่ฟ้าจะได้ไปจัดการเรื่องนั้นยอดเท่าไหร่รู้ป่ะ เดี๋ยวพาน้องกันตอนนี้นะคะจะคุยถึงเรื่องมะยงชิดซึ่งไม่ใส่ยา แล้วก็ห่อทุกลูกใช่ไหมลูกนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
นี่คนปลูกคือน้องสเตฟานกับคุณแม่ซึ่งสวนอยู่ที่ไหนลูก
อยู่สระบุรีครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะขอโทษทีผอ.เห็นแล้วต้องรีบโทรสั่งเลยเพราะคุณจินตนาได้ส่งภาพมามีห่อทุกลูก เห็นบอกว่าวิธีการปลูกไม่ใส่ยาไหนลองบอกที่ทำยังไงถึงได้ลูกสวยๆโดยที่ไม่ใช้ยา
ก็คือห่อโดยโฟมเข้าไปครับ
ค่ะ
ห่อก็คือสวม เอาโฟมสวมลูก
ค่ะ
เข้าไป
ในขอภาพลูก
มีภาพอยู่ครับ
มีภาพ แล้วก็เลยทำให้อ่าอย่างที่บอกค่ะว่า มายงชิดเลยออกมาสวยลูกลูกน่าทานมากแล้วก็ไม่แพงตลาดนี่สองร้อยกว่าเลยนะ แต่นี่ของเธอเนี่ยโลละสองร้อยแล้วก็มีตั้งแต่ร้อยหนึ่งร้อยกว่าบาทแล้วก็สองร้อยคือพรีเมียมเลยลูกเกรด เอ เลย
นี่ครับ
นี่ค่ะคือซูมให้ดูหน่อยลูกเนี่ยค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมครับ
เออแต่ห่อทุกเนี่ยเหมือนอะไรขาวๆรังผึ้งเลย
เพราะมันเป็นต้นไม้
เออต้นไม้ขาวไปหมดเลยคือใช้วิธีห่อ ห่อทุกลูกโดยที่ไม่ใช้ยา เนี่ยเรากินแล้วเราก็มั่นใจ
ชิมแล้วหวานมาก
โอ้ย่าเปียกบอกว่าชิมแล้วว่านหมาก็คือย่าเปียกชิมก่อนเพื่อนเลยก็สรุปแล้วนะคะใครที่อยากจะ ทาน แบบที่สวน หรือลักษณะของอยากได้ที่ไม่ใส่ยาแบบน้องสเตฟานกับคุณแม่จินตนาคือเจ้าของคฤหาสน์หลังเดิมอันนี้นะคะไปปลูกที่สวนเพราะเธอชอบความสงบ ดังนั้นก็สามารถ ถามผอ.ได้ว่าจะต้องติดต่ออย่างไรก็ ผ่านผอ.ได้แต่ผอ.ไม่ได้ให้ผ่านซื้อผ่านผอ.นะก็คือไปซื้อจากเขาเดี๋ยวจะให้เบอร์เขาไว้ส่วนอันนี้ผอ.เหมา วันนี้เหมาเหมาจะไปทำบุญที่วัดอินแล้วก็อีกอีกวันหนึ่งก็จะเหมาไปวัดอีกวัดหนึ่งพรุ่งนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งว่าจะเหมามาแจกประชาชนประชาชนคนจนเนี่ยหมดสิทธิ์ที่จะกินนะเพราะแพง
ป้านาย
แต่ถ้าบังเกิดเราเหมามาเนี่ยประชาชนก็ยังได้มีโอกาสที่จะได้
ขนมไหนไม่ต้องซบอะไรเลยนะ
กินของดีๆแล้วว่างๆจะพาไปตะลุยสวนของคุณจินตนา ของน้องสเตฟานนะคะขอบพระคุณประชาชนที่ชมอยู่นะคะ
ครับ